วันนี้เรา มา ตรวจสอบปัญหาของปั๊มนะครับ สูบน้ำไม่ขึ้นนะครับ หลังจากที่ มี เศษกิ่งไม้นะครับ ไปเกาะอยู่ที่ เช็ควาล์วนะครับ น้ำเลยไหลย้อนกลับที่บ่อ แต่พอเติมน้ำ เข้าที่ ตัวล่อน้ำนะครับ กับ น้ำเต็มแล้วนะครับ น้ำไม่ไหลย้อน แต่ปัญหาคือเปิดยังไงน้ำก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาเช็คดูนะครับ จากที่เจอตอนนี้นะครับ มีเศษ หญ้าเศษ อะไรนะครับ ไปเกาะอยู่ที่ใบพัดเขานะครับ นี่ครับ ผมจะลองเอาออกดูนะครับ ว่าจะขึ้นไหม สังเกตดูที่ปั๊ม ด้านข้างนะครับ น้ำ เหมือนจะไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ ก็แสดงว่าน้ำอาจจะไม่ออกมาเลยนะครับนี่ครับ มันแห้งๆนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูนะครับ ผมจะ เอาเศษ หญ้าเศษอะไรออกก่อนนะครับ นี่ครับ เอาใช้ลวดนะครับ โอ้โห เยอะเลยนะครับ อาจจะเป็นปัญหา นี่นะครับ มันเข้าไปอุดรูน้ำจากใบพัดนะครับ น้ำมาเข้าตรงนี้แล้วก็จะออกด้านข้างนี้นะครับนี่ครับ รอดูครับผม จะขึ้นไหม ก็ เป็นปัญหาที่ คนใช้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้คิดถึงนะครับ คิดว่าน้ำจะผ่านธรรมดานะครับ โอ้ นี่ก็ชิ้นใหญ่เลยครับ เศษใบไม้ครับ กันแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งที่มันตกด้านข้างตกอะไร แล้วมันก็จะถูกดูดขึ้นมา ผมคงต้องแก้ที่ตัว หัวกะโหลกหรือว่าเช็ควาล์วนะครับ หาอะไรไปคุมอีกรอบหนึ่ง ไม่ให้เศษใหญ่ๆพวกนี้นะครับ เข้ามาติด เดี๋ยวรอชมตอน ประกอบกับแล้วก็ จะปั๊มน้ำดูนะครับว่าจะขึ้นไหม ตอนนี้เอาเศษหญ้า เศษอะไรที่ไปเกาะอยู่ด้านใน ออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะประกอบกลับเข้านะครับ ทำตอนนี้เราประกอบใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้มาลุ้นกันครับว่าจะได้ผลไหมครับ สำคัญคือพยายามหมุนน็อตทั้ง 4 ตัวนะครับ ที่หน้าปั๊มนะครับ ให้มันอย่าหมุนข้างใดข้างหนึ่งเข้าไปก่อนจนสุดนะครับ พยายามหมุนไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วค่อยขันแน่นอีกที พอหลังจากตึงมือแล้วค่อยขันแน่นนะครับ ตอนนี้เราขันน็อตตัวเครื่องกับฝาหน้าเครื่องเข้าเรียบร้อยนะครับ แน่นแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเทสนะครับ เดี๋ยวเช็คดูน้ำก่อนนะครับ เติมน้ำหน่อยนะครับ น้ำอยู่แล้วนะครับ เต็มแล้ว เราต่อท่อไว้อย่างนี้ จะเติมน้ำหล่อ น้ำล่อนะครับ ได้ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองปั๊ม ยังไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้น้ำยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเช็คดูตัววาล์วนี่ที ก็ไม่ได้ถึงกับยุบไปหมดนะครับ จะเป็นเพราะปัญหาอะไรเอ่ย พัดลมก็ทำงานนะครับ เดี๋ยวเช็คดูอีกรอบครับ ตอนนี้ผมเปิดตัวจุดล่อน้ำที่ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะลองเติมดู มันจะมีปัญหาน้ำขึ้นมาไม่ถึงหรือเปล่า น้ำ ปรากฏว่าน้ำตรงนี้ไม่เต็มนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ อยู่ไหม อยู่แล้วนะครับ เต็มแล้ว เดี๋ยวเราหมุนกลับ ขันน็อตกลับไปนะครับ พอตึงมือนะครับ เพราะว่าลูกยางเขามีรองอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กกันดูใหม่นะครับ มีแรงนะครับ ปัญหาอีกตัวหนึ่งคือน่าจะตัวนี้นะครับ มันอาจจะคายออกมาแล้วก็ส่วนหนึ่งคือผมลองเปิดดูก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะคายนั้น แล้วผมไม่ได้ขันมันแน่นนะครับ แต่ปัญหาส่วนหนึ่งหลักๆ คือน่าจะเป็นเศษหญ้าเศษกิ่งไม้อะไรที่ไปติดอยู่ในใบพัดนะครับ ในรูใบพัด เดี๋ยวเราไปดูน้ำ นี่ครับมาแล้วครับ อันนี้เป็นถังน้ำหมักของผมนะครับ ถังใส่เติมปุ๋ยครับ ถังเติมปุ๋ยนี่ครับ เวลาน้ำลดผมก็จะใช้ปุ๋ยหรือว่าน้ำหมักอะไรลงไปนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ตัวนี้จะเป็นฮิวมิกนะครับ ไหลแล้ว อันนี้ตัวชุดดูดปุ๋ยนะครับ เติมเข้าไปที่สวนเรานะครับ ทางโน้นนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ